สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟ นะคะ วันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆมาดู รอบๆหมู่บ้านนะคะ ที่มีหิมะตกเยอะมากวันนี้เด็กๆทุกคนก็สนุกสนานกับการมาเล่นหิมะมากเดี๋ยวเราไปเดินชมหิมะกับกิกกี้กันเลยนะคะ วันนี้แม่บ้านไม่สวยไม่อะไรแล้วค่ะ เจอวิวแบบนี้นะคะ แม่บ้าน KKD กีกี้เดฟนะคะ ขอออกมาดื่มด่ำบรรยากาศหิมะค่ะนานๆจะตกมาเยอะแบบนี้ทีค่ะ วันนี้ก็มาเตรียมของด้วยกันเลยค่ะ กิกกี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเลาะหมู่บ้านของกิกกี้นะคะ ในวันที่หิมะตกมากๆเลยค่ะ จะไปฝั่งโน้นกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราไปฝั่งโน้นเนาะฝั่งตรงข้าม คราวนี้เราจะไปฝั่งนี้กันค่ะ ไปดูว่าบนฮิลหรือว่าเนินสูงๆนะคะ สัตว์เขาอยู่กันยังไงก็จะมีฟาร์มแกะอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะไปดูน้องแกะคราวนี้ไม่ดูน้องม้าแล้ว แต่ไม่รู้แกะเขาเข้าไปหลบหิมะหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่ก็คือหมู่บ้านของเราเองนะคะ นี่ก็เป็นถนน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขาวนี่คือปีแรกที่ตกเยอะมากนะคะ ที่ กิกกี้เห็นเยอะแบบนี้ ฝั่งนี้เคยเดินไปแล้วเนาะไม่เดินนะคะ จะเดินไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มันจะมีฮิลสูงๆนะคะทุกคน ขนาดนั้นเลยเหรอกิกกี้เหนื่อยมากคือมันเดินขึ้นเขาแล้วแบบเขามีแต่หิมะอย่างเงี้ยโชคดีที่ถนนตรงทางบ้านกิกกี้เขาซ่อมก็เลยไม่ค่อยมีรถ <sighs> ดูสภาพถนนนะคะ นั่นคือภาพคนที่เขามาเล่นสไลเดอร์นะคะทุกคนเขาจะนั่งบน แผ่นบอร์ดนะคะ สไลด์บอร์ดนะคะ แล้วก็สไลด์ลงมาเห็นไกลๆนู่นเห็นไหมคะ น่าสนุกมากเลยแต่กิกกี้มาคนเดียวเดี๋ยวต้องรอลุงเดฟน้องงวดหน้าเดี๋ยวจะมาสไลด์ ปีนี้เป็นปีที่หิมะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นปีแรกที่กิกกี้เจอหิมะเยอะขนาดนี้ คือ ตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ ที่เจอหิมะเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังนู้นก็เป็นคนที่เขาเล่นสไลด์บอร์ดกันนะคะทุกคนน่าสนุกมากเลยค่ะ น่าสนุกมากๆเลย เขาเล่นสไลด์บอร์ดกันอยู่ตรงนั้นนะคะ น่าสนุกมากเลยอะ แต่กิกกี้มาคนเดียวสิ เดี๋ยวไปแอบดูเขากันค่ะ นี่คือชนบทของอังกฤษนะคะ ทุกคนสวยไหม แค่นี้ก็สนุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้องแกะบนสูงๆนู้นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูเขาเล่น แล้วมาดูเขาเล่นสโนว์บอร์ดกันเนาะ <laughs> ไม่ได้สโนว์บอร์ดค่ะที่นั่งแล้วก็สไลด์ลงมา เดี๋ยวเรามา นู่นนะคะ เขาเล่นหิมะกันตรงนู้น ตามกิกกี้ไปค่ะ อันที่ผ่านไปนั่นคือรถกวาดหิมะในถนนนะคะทุกคน เขาก็จะกวาดหิมะเพื่อให้รถ ให้คลีนถนน เพื่อให้รถวิ่งได้ ขาวไปหมดเลยค่ะทุกคน ไม่รู้อันไหนหมอก อันไหนหิมะ อันไหนอะไรนะคะ คือขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ นี่คือสภาพหมู่บ้านของกิกกี้นะคะ ที่ขึ้นมาบนเนินอีกนิดนึงสูงกว่าบ้านกิกกี้อีกหนึ่งชั้นนะคะ ถามว่าตอนนี้ หนาวไหม ตอบเลยว่าร้อนมากค่ะ ข้างในนี่แบบร้อนมากๆค่ะ แต่ข้างนอกก็อากาศดีนะคะ ไม่หนาว ถ้าหิมะตกแบบนี้นะคะ อากาศจะไม่ค่อยหนาวค่ะ ถ้า มีแต่น้ำแข็งอันนั้นหนาวมากนะคะทุกคน หิมะตกแบบนี้ไม่หนาวนะคะ ชอบ อยู่บ้านก็อุ่นๆสบายอยู่แล้ว มาทำไมนี่คือทางที่เราจะขึ้นเดินขึ้นไป ตรงนู้นนะคะ ที่เป็นฟาร์ม แต่ว่ามันเป็นถนนให้คนเดินได้นะคะ ต้องปิดด้วยเผื่อลูกแกะเขาออกมา นี่คือ ขึ้นมาบนเนินแล้วนะคะทุกคนวิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตกหนักมากจริงๆขาวหมดเลย เหมือนเราดู นึกว่าถุงมือหายถุงมืออยู่นี่ อันนี้เหมือนเราดูสารคดีเลยนะทุกคนที่แบบว่ามันขาวโพลนไปหมดเลย แล้วก็แบบหิมะตกหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แทบจะมองไม่เห็นหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านฝั่งนู้นก็มองไม่เห็นเลยค่ะทิวทัศน์ข้างบนนี้นะคะ โพลนขาวและหิมะตกหนักลมก็ค่อนข้างที่จะไม่มีลมแต่ว่าคือมันแรงนะคะ มันมีลมเอื่อยๆ ปกติจะมีน้องแกะนะคะ พอดีน้องแกะต้องหนาวมาก น้องแกะก็เลยขอออกไปเข้าที่นอนอุ่นๆ ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นอะไรได้ เพราะว่ามันขาวโพลนไปหมดเลยจริงๆค่ะ อันนี้อยู่ท่ามกลางหิมะนะคะ แบบอยู่คนเดียวสูงๆ แล้วคนอื่นเขาก็เล่นหิมะอยู่ตรงนู้นเรามาปั้น snowman กันดีกว่าค่ะ คนคะ หมาเห่าอีฉัน <laughs> I am not a bear <laughs> หมาเห่าดิฉันนึกว่าเป็นหมีขาว <laughs> หมาเห่าค่ะคุณหันไปดู หมาเห่าฝั่งนู้น ของกิกกี้ที่ปั้นไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ การทำ YouTube ที่มีเพียงขาตั้งกล้องอันนี้อันเดียวค่ะ เวลาออกมานอกสถานที่นะคะ Snowman ก็จะกลายเป็นขาตั้งกล้องให้สูงขึ้น เดี๋ยวเราไปดูพวกเขาเล่นกันค่ะ ก็ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ ก็มีคนเล่นหิมะ ขอตัวกลับแล้วนะคะ เพราะว่า มันมืดมันมองไม่เห็นอะไรว่าจะมาถ่ายวิวสวยๆหิมะให้ดูก็มองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่คนเล่นหิมะข้างหลังนู่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็น้องหมาก็ยังเห่าเราไม่หยุดเลย <laughs>